เมียแอบไปโหลดมาแล้วแม่งก็โคตรแข็งโคตรกระด้างเลยเว้ยรถผมอะมันแข็งมันกระด้างมากมันเป็นเพราะอะไรอะบังไอ้รถโหลดอะมันจะต้องแข็งต้องกระด้างอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
ไม่จำเป็นครับ
ถ้าอย่างเงี้ยบังคือโช้คอะไร
ไหนบ้างมาดูบ้างมาดู
อย่างเงี้ยโหลดโดยใช้อุปกรณ์เดิมทั้งหมดแต่เราใช้วิธีการตัดสปริงเอา
บัง อ๋อนี่โหลดแบบว่า low cost
No cost
low cost แล้วถ้าโหลดที่ถูกต้องแล้วแบบว่านิ่มนวลด้วยมันเป็นแบบไหนบัง
นี่เลยครับนี่ครับนะ
นี่ อ๋อนี่อุปกรณ์โหลดเลย
ใช่ครับ
ชัดเจนเลยอันนี้ยังไงเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นโช้ค strut ปรับเกลียวเป็นโช้ค mono ปรับได้8เบอร์8 ระดับ
อ๋อ
เราเลือกนุ่มแข็งอ่อน
ไม่เวลาเราปรับคือปรับยังไง
หมุนแก๊กเลยครับหมุนง่ายๆหมุน
หมุนแก๊กเลย
อ๋อ
ง่ายๆออกแรงนิดนึง
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
เขาเรียกว่าแก๊กที่เป็นจริงนะบางยี่ห้อแก๊กหลอกเนี่ย
แก๊กหลอก
อย่างนี้คือแก๊กที่เป็นจริง
อ๋อคืออย่างเงี้ยมันได้ทั้งความสวยงามด้วยแล้วก็นิ่มนวลด้วยอ๋อถัดมานี่อะไรเนี่ยบังอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้โช้คหลังปรับได้8ระดับเหมือนกัน
ไประดับโอ้โช้คหลังตอนแรกคุณนึกว่าน้ำปั่นในนั่นนะเว้ยน้ำอารมณ์โบราณอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้เราก็ปรับได้8ระดับเหมือนกันตัวเลขเยอะแข็งเยอะตัวเลขน้อยนุ่มเราก็ตามตัวเลขเลยมันก็จะมีขีดบอก
อ๋อ อ๋อที่ อ๋อ
เราเลือกได้เลยสมมติว่าเราบรรทุกเยอะ วันนี้ไปเต็มลำเลย7คน
อ่า อ่า
ใส่เข้าไปได้เลยเบอร์6เบอร์7 เบอร์
อ๋อเฮ้ยมันเลือกได้
อ๋อ เลือกได้ไอ้ตรงนี้ปรับตรงไหนอ่ะ
8 เราเลือกได้เลย เราหมุนได้เลยครับหมุน
หมุนเลยไง
อ๋อหมุนเลยอ๋อ
เลย บางหมุนแรงๆออกแรงนิดนึง
อ๋ออ๋อ
นี่ครับอันนี้เบอร์ 7
นี่ปรับได้ปรับ
นี่เบอร์7ติดตามนี้
นี่ดูเล็กง่ายๆนี่คือเบอร์
เออเหมือน
คนเยอะกว่าปกติต้องเบอร์อะไรครับ
7 ครับผม เยอะๆก็สักเบอร์7เบอร์6เบอร์ 7ไม่ต้องถึงก็8ก็ได้
อ๋อ แล้วถ้าเบอร์1อะครับต้อง
เบอร์ 1ก็จะนุ่มเลยครับ
นุ่มเลยใช่ไหม
อ๋อ
เบอร์1ก็จะได้ความนุ่มความนิ่มอารมณ์แบบคนที่ชอบแบบไม่กระด้างเลยอ่ะ
อ๋อเหมือนรถแบบว่า exclusive นิดนึงไงเหมือนได้
นั่นแหละ
นั่งแบบว่าน้ำไม่กระดิกจิบชาในรถด้วยเงี้ยมันยังได้อารมณ์อะนะอ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับโช้คอ่ะมันไม่ใช่แค่สปริงอย่างเดียวเว้ย
นั่นแหละครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
กูเข้าใจผิดมาตลอดเลยเฮ้ย
ตัดสปริง
รถกูมาปรึกษาบังอุดมไฮเอ็นได้นะ
น้ำชากระเด็นของบังอ่ะ
โอ้โหบังชากระเด็นเว้ยบางทีรู้เยอะว่ะ
แล้วโหลดแล้วที่สำคัญปีกนกก็ต้องเปลี่ยนด้วย ตัวนี้มันเป็นองศารองรับสำหรับรถโหลด
อ๋อ
ทำให้ตั้ง camber ได้ดีทำให้ล้อยางไม่กิน
โอ้โห
กับตัวนี้เลยครับนี่ตัวนี้ Profender ก็ให้ไปเป็นชุดเซตใหญ่ของเขาเลย
โอ้โหโหลดแบบมืออาชีพมาที่บางอุดมได้อันนั้นโหลดแบบ
นี่ โหลดแบบมืออาชีพ
low cost ของกูอะ